ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจิราพรพลานนท์นะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์บ้านปากคลอง ตำบลคลองตำลุ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำขนมตาม pre-order นะคะ ภายใต้แบรนด์ของขนมตึกฟ้าค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำขนมชิฟฟ่อนชะคราม จริงๆแล้วเริ่มมาจากว่าเราอะทำขนมอบอยู่แล้ว มีเป็นกลุ่มสัมมาชีพอยู่แล้วนะคะ แล้วชุมชนเราเป็นชุมชนประมงชายฝั่ง ซึ่งประสบปัญหาของการกัดเซาะชายฝั่ง ก็แก้ไขปัญหาด้วยการปักไม้ไผ่ชะลอการกัดเซาะตามวิถีถิ่น โดยใช้ไม้ไผ่มาปักนะคะ ปักเราก็จะต้องปลูกเพื่อให้ยึดหน้าดิน พอเสร็จแล้วเนี่ยพอปลูกเนี่ยเราจะทำยังไงที่เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อกล้าไม้จากที่อื่น แล้วก็บังเอิญเราไปเจอว่าพื้นที่ที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยมันมีไม้ไผ่ที่มันเป็นขยะชายฝั่งอะค่ะ แล้วก็หาวิธีจัดการก็เริ่มมาทำเรื่องของการปักไม้ไผ่ชะลอการกัดเซาะ โดยใช้กระบอกไม้ไผ่ที่มันเป็นขยะนะคะ ลดปัญหาขยะชายฝั่งนะคะ ลดปัญหาของ ถุงขยะ แล้วก็จะทำให้การยึดเกาะหน้าดินของต้นกล้าเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงมากขึ้น เราได้รับโอกาสจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โดยกฟผ.บางปะกงเนี่ยค่ะเข้ามามีส่วนร่วม จนทำให้ชุมชนเราได้รับรางวัลธนาการ ต้นกล้าป่าชายเลนตามรอยพ่อระดับดีเลิศของกฟผ.พอได้รางวัลปุ๊บเนี่ยจะมีทีมงานเข้ามาดูงาน เพราะฉะนั้นการเข้ามาดูงานเนี่ยนอกจากจะมาทำกิจกรรมในเรื่องของการเพาะกล้าไม้แล้ว ปักไม้ไผ่แล้ว มันมีอะไรนอกเหนือจากนั้น คือมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องขายตัวเองของความเป็นชุมชนนะคะ ก็เรามีกลุ่มขนมอบอยู่แล้ว แล้วเรา ได้รับองค์ความรู้ได้รับแรงกระตุ้นจากทีมงานที่เป็นตัวแทนจากโรงไฟฟ้าบางปะกงนะคะเข้ามาให้องค์ความรู้เราว่าน่าจะทำแบบนี้ได้ ก็หันมาหาดูว่าอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัว พอใกล้ตัวปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบจับออกมาขายตัวเองได้ ให้มันมีเอกลักษณ์ของชุมชนได้ ก็วนดูอะไรที่เรามีตลอดปีหาได้ง่ายๆ แล้วก็มาสามารถที่จะมาแปรรูปหรือมาพัฒนาได้ ก็มาจบลงที่ต้นชะคราม เพราะเรามั่นใจว่าชะครามบ้านเราเนี่ยรสชาติมันจะต้องดีกว่าที่อื่น เพราะว่าเราเป็นปากแม่น้ำบางปะกงอะค่ะ ทั้งตะกอนทั้งแร่ธาตุสารอาหาร มันน่าจะ เอื้อให้ชะครามบ้านเราอะรสชาติดีกว่าที่อื่น และที่สำคัญคือมันเป็นจุดขายอย่างหนึ่งคือว่าในเมื่อพื้นที่การกัดเซาะเนี่ยมันหายไป พื้นที่ป่าหายไป เราปักแล้วเราก็ปลูก เพราะฉะนั้นพื้นที่ดินอ่ะมันก็จะเพิ่มมากขึ้น ต้นไม้หรือวัชพืชหรือกุ้งหอยปูปลา มันก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้น มันก็จะเป็นการบ่งบอกถึงว่า สภาพสิ่งแวดล้อมนี่มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะเอาชะครามเนี่ยเอามาแปรรูปมาเป็นเค้กชะคราม ซึ่งกว่าจะได้เนี่ยมันมีการเรียนถูกเรียนผิด เพราะว่าชะครามเนี่ยพื้นฐานเบสมันคือมีความเค็ม แล้วก็จะมีกลิ่นของไอทะเลนิดๆนะคะจะทำยังไงถึงจะมาพัฒนาให้มันเป็นขนมแล้วมีรสชาติที่มันกลมกล่อมได้ มันก็เป็นที่มาที่ไปของเค้กชะครามค่ะ จุดเริ่มต้นที่เข้าโครงการมาทำเค้กสาหร่ายสไปรูลิน่าใช่ไหมคะ คือชุมชน ได้รับโอกาสจากโรงไฟฟ้าบางปะกงอะค่ะเข้าร่วมโครงการของโรงไฟฟ้าร่วมกับ ลาดกระบัง ที่ทำการศึกษาวิจัยสาหร่ายสไปรูลิน่าให้ชุมชนที่อยู่รอบๆเนี่ยค่ะได้มาพัฒนาให้มันเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมา เราได้รับโอกาสนั้นแล้วก็เอามาศึกษาว่ามันจะเข้าไปกับเค้กชะครามได้ยังไงอะค่ะ
สำหรับ EP ต่อไป เรามาดูวิธีการทำเค้กชิฟฟ่อนสาหร่ายสไปรูลิน่าว่ามีขั้นตอนอย่างไร แล้วจะน่ากินมากแค่ไหน ติดตามชมกันได้เลยค่ะ